ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Modification ช่องที่นวัตกรรมและความหลงใหลบนท้องถนนมาบรรจบกัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก BYD ที่กำลังสร้างกระแสไปทั่วโลกอย่าง 2026 BYD Leopard รถออฟโรดไฟฟ้าที่พร้อมจะเขย่าวงการและพาคุณออกไปผจญภัยได้ทุกที่ด้วยพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีล้ำสมัย ถ้าคุณคิดว่า BYD ทำแต่รถไฟฟ้าสำหรับขับในเมือง ลองคิดใหม่เพราะ BYD Leopard 2026 คือการเปิดตัวครั้งสำคัญของค่ายในตลาดรถออฟโรดระดับพรีเมียม โดยอยู่ภายใต้แบรนด์ใหม่ของ BYD ที่ชื่อว่าฟางเฉิงเบาซึ่งเน้นแนวคิด พลังงานไฟฟ้าแห่งการผจญภัย Leopard ไม่ใช่แค่รถแต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ทนทานและทรงพลังในแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความโดดเด่นของดีไซน์ที่ทั้งแข็งแกร่งและล้ำยุค ตัวถังทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกบึกบึน พร้อมไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์เฉียบกระจังหน้าพร้อมแถบไฟส่องสว่างแนวนอน กันชนหน้าทรงสปอร์ตและซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มยางออฟโรดสุดดุดัน ความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นเพื่อให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง เห็นได้ชัดว่า BYD ตั้งใจให้ Leopard เป็นคู่แข่งโดยตรงของรถในตำนานอย่าง Land Cruiser และ Jeep Wrangler แต่ไม่มีการปล่อยมลพิษแม้แต่น้อย ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดุดันนั้นคือเทคโนโลยีแพลตฟอร์มใหม่ e-platform 4.0 ที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงและประสิทธิภาพสูงสุด Leopard มาพร้อมระบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้แรงม้ารวมสูงสุดถึง 680 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่พร้อมให้คุณทะยานได้ทุกเส้นทาง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง 4.5 วินาทีเร็วและแรงเกินคาดสำหรับรถออฟโรดไฟฟ้า หัวใจหลักคือแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูง อายุการใช้งานยาวและความหนาแน่นพลังงานสูง Leopard 2026 สามารถวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งและรองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charging จาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 25 นาทีด้วยระบบไฟฟ้าแรงดัน 800V ที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดทั้งด้านการระบายความร้อนและการจ่ายพลังงาน เมื่อเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความลงตัวระหว่างความหรูหราและความสมบุกสมบัน ห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างล้ำสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่ใช้ระบบ D-Link เวอร์ชันใหม่และมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ วัสดุภายในเป็นการผสมผสานระหว่างหนังแท้ โลหะและวัสดุทนทานเหมาะกับการลุยทุกสภาพเส้นทางที่นั่งถูกออกแบบให้รองรับแรงกระแทก และยังมีหลังคากระจกพาโนรามาให้ชมวิวระหว่างทางได้อย่างเต็มตา เทคโนโลยีคือจุดเด่นที่ขาดไม่ได้ Leopard มาพร้อมระบบ BYD Intelligent Off-Road System ที่ปรับการทำงานของแรงบิดระบบควบคุมการยึดเกาะและช่วงล่างอัตโนมัติตามสภาพเส้นทาง ผู้ขับสามารถเลือกโหมดได้หลายแบบ เช่น Sand Mud Snow Rock และ City Mode ทำให้รถคันนี้กลายเป็น SUV ไฟฟ้าที่พร้อมรับทุกสถานการณ์อย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะสำหรับการลุย BYD Leopard ก็ไม่เป็นรองใครมีความสูงใต้ท้องรถกว่า 250 มิลลิเมตรสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 600 มิลลิเมตรและมาพร้อมช่วงล่างอัจฉริยะที่ปรับตามสภาพถนนได้อย่างนุ่มนวล ไม่ว่าคุณจะขับขึ้นเขาหรือผ่านทางโคลน รถคันนี้พร้อมพาคุณไปถึงเป้าหมายทุกที่ เรื่องความปลอดภัยก็อยู่ในระดับสูงสุด Leopard ติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring และกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมองพิเศษสำหรับการขับขี่ออฟโรด ตัวถังและแบตเตอรี่ Blade ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างโดยรวมอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ BYD Leopard 2026 น่าสนใจคือความสามารถในการรวม พลังแห่งการผจญภัย เข้ากับเทคโนโลยีไฟฟ้าอัจฉริยะ ได้อย่างลงตัวมันพิสูจน์ให้เห็นว่ารถไฟฟ้าสามารถทั้งแรง ทนและรักโลกได้พร้อมกัน เมื่อ BYD กำลังขยายตลาดไปทั่วโลก Leopard คือคำประกาศชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมแล้วสำหรับการลุยในตลาดรถออฟโรดไฟฟ้าระดับโลก อนาคตแห่งการผจญภัยเริ่มต้นขึ้นแล้ว แอลมันมาในชื่อ Leopard แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ BYD Leopard 2026 รุ่นใหม่นี้ มันอาจเป็นรถออฟโรดไฟฟ้าที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย นี่คือ Car Modification ช่องที่จะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเทรนด์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป เพราะอนาคตขององค์การผจญภัยนั้น ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า